เขาคนนี้มีเรื่องปิดบังอะไรคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ไพ่มาไขคำตอบนะคะ ใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ มีโอกาสที่จะตรง 80% นะคะ แต่ต้องตรงทั้งราศีนะคะ ตรงทั้งวันเลยค่ะ ถึงจะตรง 80 เนาะ ส่วนใครไม่มีนะคะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ ก็จะตรงแค่ประมาณ 20% พอนะคะอ่ะเดี๋ยวแม่จะเปิดให้นะคะว่ามีใครบ้างนะเฮ้ยเธอ น้องไพ่เขายังไม่ตอบอ่ะมาดูซิ55 25นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ 1 6 16 26นะคะ 33 23 30 31นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ 88 28นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ สุดท้ายนะคะ 1 4 14 24นะคะ มิถุนตุลกุมจ้า หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะอ่ะมาดูซิ ว่าเขาคนนี้มีเรื่องปิดบังอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่นะคะ ก็จะเจอวาร์ปใต้โปรไฟล์นะคะ กดเข้ามาในวาร์ปนะคะนะจะได้ดูดวงกันนะคะ ก็จะรอคิว 1 วันนะคะ ส่วนแบบด่วนนะคะ รอคิวเพียง 1 ชั่วโมงแต่ราคาแรงนะเธอ ถ้าเกิดเธอไม่ด่วนจริงก็ไม่ต้องหาทำไปเอาแบบด่วนเธอรอก็ได้จะได้ประหยัดนะจ๊ะอ่ะ ดูกันดีกว่าว่า เขามีเรื่องอะไรปิดบังเธอหรือเปล่า Four of Pentacles นะคะ Nine King of Swords นะคะ Eight of Wands ค่ะ Seven of Cups นะคะ The Magician นะคะอ่ะใครที่ดูไพ่บ่อยๆนะคะ คงจะอ่านออกแล้ว หรือบางคนแบบแม่หนูยังงงๆตะขิดตะขวงใจนิดนึงนะคะนะอ่ะ ได้หรือเปล่าอ่านออกไหมทายมานะคะว่า เขามีเรื่องปิดบังหรือเปล่า1 2 3อ่ะตัวเขาเองมีเรื่องปิดบังคุณค่ะ เดี๋ยวแม่จะขยายให้ฟังว่าเรื่องอะไรนะคะ ใครจะเรียนอ่านไพ่นะคะ อยากจะอ่านไพ่ได้แบบแม่นะคะ มีแบบสดนะคะ แบบสดแม่แถมไพ่ยิปซีไป แถมการตลาดไปนะคะ คุยกันนะคะ แบบวิดีโอคอลนะคะ 10 ชั่วโมงจุกๆนะคะ ถ้ายังไม่เป็นอีกนะคะ แม่จะเพิ่มชั่วโมงให้อีก 5 ชั่วโมงนะคะ เอาให้เป็นค่ะ การตลาดแม่ก็ให้ด้วยนะคะสำหรับแบบสดนะจ๊ะ ส่วนแบบแห้งแม่อัดคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้ว คุณจะดูซ้ำตลอดชีวิตได้นะจ๊ะนะก็มีทั้งหมด 7 คลิปนะคะ แล้วก็มี PDF ไฟล์เอาไว้ให้อ่านนะคะ กันลืมนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้อีก100 ข้อนะคะ สามารถที่จะพิมพ์คุยกับแม่ได้หรือพิมพ์คุยกับพี่แอดมินได้เวลาสงสัยอะไรนะคะ แต่จะโทรหาไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ อยู่ที่ 2 ใบเทานะ แบบอัดแห้งนะคะ เรียนได้ทันทีหลังจองนะจ๊ะ มีโปรพิเศษ 16 ใบแดงด้วยนะคะสำหรับคนเกิดจุดๆๆไปถามพี่แอดมินเองนะคะ แล้วแต่เดือนเนาะมาดูกันนะคะ ตัวเขามีเรื่องปิดบังคุณแน่ๆค่ะ เรื่องเกี่ยวกับ ยังไงดี จะบอกว่าคนคุยเก่าๆ หรือว่าความสัมพันธ์เก่าๆ ที่เคยคุยกันไว้ แล้วก็มีการดองแชทเอาไว้อยู่ ก็อาจจะเป็นแบบกิ๊กของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขายังไม่ได้จบกันแบบถาวรเธอ เขาก็ยังมีการติดต่อคนคนนั้นอยู่นะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาจะกลับไปสานสัมพันธ์กันไหม แม่คิดว่าไม่ได้กลับไปสานสัมพันธ์กันค่ะ แต่ยัง keep contact กันอยู่ เพราะเขามีเรื่องอะไรที่จะต้องแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน คนที่เป็นกิ๊กเก่าของเขา คนคุยเก่าของเขาเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโปรไฟล์ดีนะ แล้วก็สามารถเอื้อประโยชน์ให้เขาได้หลายอย่าง จนเขาไม่สามารถที่จะตัดทิ้งแบบตัดไปเลยแบบ แบบหยุดยุ่งเกี่ยวกันไม่ได้ หรือเขากับคนคนนั้นอาจจะมีเรื่องคุยกันเรื่องเกี่ยวกับงานที่พัวพันกันอยู่นะคะ อันนี้คือความลับนะคะ ที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้ เพราะคนคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ คือเก็บเอาไว้เป็นผลประโยชน์แค่นั้นเองค่ะ ไหนดูซิว่า แล้วเขาได้ปันใจให้กันและกันหรือเปล่าเธอ ไหนแอบดูซิเขาปันใจหรือเปล่า Nine of Cups นะคะ Awakening นะคะ Knight of Pentacles Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นะ เธอสาวเอาอะไรมาปันใจ คือตอนนี้อยู่ด้วยนะคะ คุยด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะคะ ที่จำเป็นจะต้องคุยกันนะคะ เรื่องการแบ่งผลประโยชน์ หรือว่าอาจจะมี connection นะคะ ที่โยนกันไปโยนกันมาอะไรแบบนี้อยู่ในแวดวงเดียวกันแค่นั้นเองนะคะ เขานะคะกับอีกคนนึงน่าจะเติมเต็มซึ่งกันและกันในลักษณะเพื่อนนะคะ แล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเรื่องงานเรื่อง connection เท่านั้นเองเธอสบายใจได้อะสบายใจได้ใช่ไหมคะแม่แม่เปิดไพ่หน่อย ก็สบายใจได้นะคะ เขาก็ดูมั่นคงกับคุณนี่นะจ๊ะ ใครชอบคำทำนายแม่นะคะ พิมพ์คำว่าวิทวิทจ้ะ
เขาคนนี้นะคะมีความรู้สึกโหยหาคุณแบบที่คุณโหยหาเขาหรือเปล่านะ วันนี้แม่วิชวิตนะคะจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ แม่มาพร้อมกับ blush stick นะคะของ Super Shade นะ สีที่แม่ใช้นะคะก็จะเป็นสีนี้นะจ๊ะ ไปตำได้ เธอกลิ่นมันเหมือนขนมมากเธอเขาบอกว่าป้ายหน้านะคะ แล้วสีก็จะแบบออกแนวชมพูชมพูนะคะ นี่ประมาณนี้นะอ่ะใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ อาจจะตรงแค่ประมาณ 20% นะคะ เนื่องจากเป็นดวงแบบรวมๆนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบแม่ขาหนูอยากจะตรงมากกว่านี้ เธอจะต้องมีวันเกิดดังต่อไปนี้จ้า อ่ะนับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็จะต้องนับแบบว่าทั้งวันเกิดนะคะ แล้วก็ราศีเลย ถ้าตรงทั้งคู่นะคะ เป็นดวง เป็นวันเกิดคุณก็ได้ เป็นวันเกิดเขาของคุณที่คุณกำลังคิดถึงก็ได้นะคะ ก็จะตรง 80 นะจ๊ะ คนเกิด 44 24 นะคะ คนเกิดอยู่ในมีนกรกฎพิจิกนะคะ ต่อมานะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 88 28 นะคะ แล้วก็วันลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ราศีมีนจ้ะ ต่อมานะคะ 44 24 นะคะ คนเกิดเมษสิงห์ธนูค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 19 19 29 นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะเห็นปะสีแบบค่อนข้างน่ารักอะเธอ แล้วถ้าเธออยากจะเติมระหว่างวันใช่ปะ เธอก็เติมได้ คือกลิ่นเขาจะแบบออกแนวแบบเหมือนขนมอะเธอ ฉันชอบสีนี้มาก เธอมันแบบ น่ารักกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วนะจ๊ะไปตำได้นะในตะกร้าฉันอะฉันเอาตะกร้าติดไว้ละ นะจ๊ะ อ่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาคนนี้ของคุณอะโหยหาคุณหรือเปล่าเอ่ยหากใครนะคะต้องการจะดูดวงส่วนตัวกับแม่กดที่หน้าแม่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จองมาดูกันได้นะรอคิว1วันนะคะส่วนคิวด่วนนะคะแม่ก็จะตอบให้ใน1ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อ่ะมาดูกันอู้ได้ The Devil ขึ้นมาใบแรกนะจ๊ะโหยหาปะล่ะต่อมานะคะได้ Ten of Swords นะคะได้ King of Pentacles นะคะได้ The Tower ใบสุดท้ายได้ The Death นะคะนะ ถามว่าโหยหาหรือเปล่าเธอฉันจะบอกว่า The Devil ขึ้นมาใบแรกเขาโหยหาเธอมากถึงมากที่สุดอะแต่ว่าตัวเขาเองนะคะพยายามที่จะอดทนนะคะไม่ให้โหยหาเธอไปมากกว่านี้ระหว่างเวลาที่เธอกับเขาคุยกันน้อยอะเธอรู้ไหมว่าเขาเสียใจมากๆเลยนะคะเขาคิดว่าแบบเธอจะทอดทิ้งเขาไปแล้วเพราะว่ามันมี Ten of Swords ด้วยนะแต่ตัวเขาเลือกที่จะนิ่งๆเงียบๆนะคะไม่ทำอะไรเพราะว่าตัวเขาก็อีโก้ค่อนข้างที่จะสูงเลยเธอ แต่สุดท้ายนะคะแม่คิดว่าไม่เกิน16วันเนี้ยตัวเขาเองนะคะจะแสดงความปรารถนาที่แท้จริงที่อยู่ในใจของเขาหรือว่าแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขาอะโหยหาคุณมากขนาดไหนเขารักคุณหรือเขาต้องการคุณมากขนาดไหนนะคะมี energy ของความคิดถึงมี energy ของความน้อยใจมี energy ของความหึงหวงนะคะแล้วก็มีอารมณ์ที่โกรธด้วยนะ สุดท้ายแล้วนะคะถามว่าตัวเขาเองจะทำอะไรไหมตัวเขาอะจะพยายามนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะจากตอนแรกนะคะเขาอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ด้วยการที่จู้จี้จุกจิกหรือว่าอาจจะมีคำพูดที่แบบไม่ค่อยดีตัวเขาจะจบจากสิ่งนั้นนะคะเพื่อที่จะมาทำตัวดีขึ้นนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มันจะเป็น6ไม้นะคะก็คือความสมหวังนั่นเอง จริงๆแล้วตัวเขาเองอะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ได้บอกคุณนะแล้วตัวเขาก็มีความคิดว่าคุณน่ะอาจจะเป็นคนแบบเขาก็ได้อย่างเช่นตัวเขาเองเคยเจ้าชู้มาก่อนอะไรแบบเนี้ยตัวเขาก็จะมีความแบบคิดเยอะคิดมากนะคะกลัวว่าคุณจะเป็นแบบเขาจ้ะแล้วก็เกิดอาการแบบเหมือนหลอนๆนิดนึงอะเธอเขาก็เลยแบบงอนน้อยใจคุณไปนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วอะหลังจากไพ่เดทนะคะจะเป็นไพ่6ไม้เท้าอะมันแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะเพื่อที่จะให้คุณกลับมาค่ะตัวเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะใครที่ชอบคำทำนายแม่นะคะสามารถพิมพ์คำว่าวิทวิทได้เลยนะจ๊ะ คุณจะสมหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่านะคะวันนี้ก็มาพบกับแม่witchwishนะคะในช่องย่อยนะคะช่องหมากกับบูนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเห่อหวีใหม่มากเลยเธอเพราะว่าอะไรรู้ปะคือเขาสามารถที่จะแบบหวีผมได้ทางที่ผมเปียกกับเธอแล้วก็แบบยังถนอมเส้นผมอีกนะคะแถมยังมีรูข้างหลังนะคะเพื่อที่จะลดการแบบอับชื้นนะคะของหวีนั่นเองเพราะว่าหวีตามปกตินี่เธอก็จะแบบอย่างที่เห็นน่ะก็คือจะไม่ค่อยแบบมีรูข้างหลังใช่ไหมอ่ะหวีอันนี้มีนะคะน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะคะแล้วก็มีปุ่มนวดเล็กๆด้วยนะเธอก็เขาบอกว่าถนอมเส้นผมมาเธอแล้วก็ทำให้ผมแบบเรียงเส้นสวยแม้ว่า กำลังเปียกอยู่นะคะ ถนอมเส้นผมขนาดไหนอะเธอ คือแบบแทบจะไม่ได้มีผมหลุดออกมาเลยอะ นะ อ่ะ ใครอยากได้นะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ รุ่นนี้รุ่นเบาพิเศษนะคะ อ่ะ มาดูดวงกันดีกว่านะคะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสมหวังหรือเปล่านะคะ Death ขึ้นมานะคะ Queen of Cups นะคะ Three of Cups นะคะNine of Cups ใบสุดท้ายได้ The Tower นะเธอ ถ้าเธอเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์กับเขามาแล้ว1รอบนะคะ หรือว่ามีปัญหากันนะคะ แล้วเขาเงียบๆนิ่งๆหายไปอ่ะ ฉันจะบอกให้ว่าเธอจะสมหวังกับเขาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ในกรณีที่แบบเธอยังไม่ได้แบบมีการแบบจบความสัมพันธ์ หรือยังไม่ได้มีการแบบระหองระแหงกันเขายังไม่ได้หายไปอ่ะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้นะ ที่อาจจะมีปากเสียงกันนะคะ เนื่องจากตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีความคาดหวังในตัวเขามากเกินไปนิดนึงนะคะ ส่วนตัวเขาเองนะ ก็ค่อนข้างที่จะติดเพื่อนติดคนในสังคมนะคะ จนทำให้ดูเหมือนแบบใส่ใจคุณน้อยลงเลยเป็นปัญหาทำให้แบบอาจจะมีปากเสียงกันนิดหน่อยนะคะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะสมหวังไหม แม่คิดว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะคะ หรือว่ามีการแบบ เงียบหายกันไป หรือว่าจบความสัมพันธ์กันไป จะมีการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ที่คุณชอบอะ ที่คุณรู้สึกดีเนี่ย แบบสถานการณ์จะดีขึ้น เหมือนประมาณว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เลยนะคะ แล้วเขาก็จะไม่ได้กลับไปทำให้คุณเสียใจอีกเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ให้ความสำคัญแบบกับเพื่อนนะคะ เป็นอันดับต้นๆเลย เพราะฉะนั้นอ่ะ อย่าพยายามนะคะ ไปมีปัญหากับเพื่อนของเขานะเธอ เพราะว่าเพื่อนคือชีวิต เพื่อนคือทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อนสามารถแบบบอกให้ผิดกลายเป็นถูกได้ เพื่อนสามารถเปลี่ยนดำเป็นขาวได้เธอ แล้วสิ่งสำคัญแม่อยากจะบอกว่าถ้าคุณไปสนิทกับเพื่อนของเขาได้นะคะ พยายามแทรกแซงตัวเองเข้าไปซี้กับเพื่อนเขาอะเธอ ความสัมพันธ์เธอกับเขาอะจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะจ๊ะ อ่ะ ใครยังต้องการหวีอยู่นะคะ สามารถกดในตะกร้าได้นะคะ แม่ก็จะหวีให้ดูแบบนี้นะ แล้วก็เนี่ยเธอ คือมันค่อนข้างที่จะดีอะมากๆ บางเบาสบายนะคะ แล้วก็หวีเสร็จแล้วผมไม่พันกันเธอนะจ๊ะ ไปตำได้นะ